ครับวันนี้บันเทิงทีวีนะครับ รายงานสดจากเกาะราชาจังหวัดภูเก็ตครับนี่ฮะเรามา jigging กันครับวันนี้ พอดีเรามีได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญมาจากต่างประเทศฮะ
โปรญี่ปุ่นครับ
นี่คือ โปรมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมาสอน slow jig โดยเฉพาะนะฮะเออ can introduce show your miss miss what is your name miss
เอ่อ my name โอ้โกตุย
อ๋อ
โกตุย
go to เอ้ยโชว์คาตาชิกะตะ
yeah
อ๋อโอเค
โอ้โกตุยตุย
ชื่อมิสเตอร์โคตวยนะครับ
โกตุย
โคตัว
มาจาก
โกตุย
มาจากโตเกียวนะฮะโตเกียวใส่ไส้กรอกด้วย
โตเกียว
ขนมโตเกียวฮะอ่า
เปิดหมวกเปิดหมวก
อีชิกะตะโอเคโอเคโอเคแกแก
โอ้โหใช่ใช่
อ๋อ
ใส่ใส่
พอดีผมบอกให้แกแปลเปิดเปิดหน้านะครับพอดีเห็นไม่ชัดอ่าฮะโกตวย
อาริกาโต
อาริกาอา
ไอ้ก็ตัว
อาริกาโตอ่าอาริกาโต
ริกาโตอาริกาโตอาริกาโต
อ่า
อิ
ไหนลอง
เตอิเต
ลอง
อิเตะ
ลองลองสอน slow jig ฮะว่าเป็นยังไงฮะไหนลองลองอธิบายก่อนนะครับ
โอ้ดิ
โอเล่โอเล่ปะตอง
อะไรโอ้วิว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 
อ๋อ
อะไรอะไรวิว
อ๋อโอเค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 อ๋อพอดีใครบอกว่าเหยื่อ
ยา
slow jig จะเป็นเหยื่อทำมาพิเศษ
ครับ
เวลาขึ้นไปลงก็จะยังกุริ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 นี่ฮะโอ้
กริ๊กกริ๊กกริ๊กอ๋อมีกระดิ่งด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
หัวล็อกกันหมดหมด
อ่า อ่าเดี๋ยวอ่ะละเดี๋ยวลองลองลองทำเอาโชว์
สาธิตนะสาธิตมิสเตอร์
โหชิวต่อโอเคโอเค
โกตัว
ใช่ใช่
yeah test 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 yes
ใช่ โยนลงไปก่อน
เดี๋ยว
อ๋ออีซี่โอเคเก๋โอเคเก๋เก๋
อย่าโยนลงไปก่อน
อ๋อเดี๋ยวย้อนลงไปก่อน
เดี๋ยวเราไปก่อนโอเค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 
ตัวเดียวปากิน
ก็เรียกไปกินอ๋อโอเชื่อได้
ทำแม่ง
โอ้ย
ได้เดี๋ยว
โอ้
เออบริษัทปาล์มขนมนี่
อ๋อ
โอ้ย
เสียชื่อหมดนะ
กริ๊กกริ๊กกริ๊ก
action กันก็ต้องเบาๆก็ต้องโหโฉโฉอย่างเงี้ยนะเออ
โอ้ยโอ้ย กริ๊กกริ๊กกริ๊กโอเคอ่ะ
อ่า
เอ้ยวิวเฮ้ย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 ว้าฮะอะไรนะเออ
อ๋อเอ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 อเจอเจอเจอทำได้แบบเดียวไหมหรือว่ามีกี่ท่าเยอะเยอะเยอะโอ้
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้
โอเค
เฮ้ยใส่
โอ้ใช่โอเค
เฮ้ย
เจอเจอเจอ
นี่ไงอีไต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 
อีไตอ๋อเอ้ยอีกโอเค
เย้อีกอีกอีก
โอเค
อีก
โอเค
อ๋ออ๋อ
thank you มิสเตอร์โกเจอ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 ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ให้
เฮ้ยเอาไหม
ขอบคุณนะครับโปรดมากที่มาวันนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเขาจะมาแนะนำใหม่นะฮะใจตะเย้